สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาชมวัวนะครับ เจ็ด อันนี้ซื้อยังเนี่ย
สล็อต
สลัดวะ เป็นยังก็ได้ซื้อสลัด
พ่อได้เงี้ยนักเรียน
<laughs> โอ้ย
นี่ตัวนี้มักซน
แต่
ตัวนี้มักซน
ตัวนี้ใหญ่ๆหนาๆด้วยครับผม
เป็นเอื้อยอีตัวนั้นตัวนั้นซื้อน้ำโชค
ตัวไหนตัวนั้นซื้อน้ำโชคว่ะ
นั่น ตัวนี้ซื้อไก่หน่อย
แค่ไหนตัวนี้ซื้อยังเนี่ย
ฮะ
แค่ไหนตัวนี้ซื้อยัง
บ้านในตัง
เดียวดายวะ เดียวดายก็ยังไงเดียวดายก็เป๊ะ
แมนบักเป๊ะ
เป๊ะ
บอกปึ้ง
โอ้ตัวนี้ใหญ่หนาดีด้วยเนี่ย
แมงวันตอง
สลัดบ่ะ นี่พามาเบิ่งตัวนี้ได้แล้วเนี่ย
เป็นยังตอนนี้ซื้อเด็ดซื้อสลัด
เพราะว่าที่นี่นักเรียน
สวัสดียันมักเรียน
พี่แค่น้องคือว่าไม่ขาวขนาดน้องไงอ่ะ
ไหนนี่มาพามาเบิ่งตัวนี้นั่นนี่
ตัวนี้มันสีต้น
มันมาส้นดอก
ห่วย
อันนี้อีหยังอีหยังบ่
บออันนี้น้ำโชค
อันนี้น้ำโชคโอ้ย
น้ำโชคเห็นบออีน้ำโชค
นั่นนั่นนั่น
ถ้าเป็นตะลุดออกมาแท้
เห็นบอเห็นบอ
น้ำโชค
น้ำเชค
เดี๋ยวได้
เก็บหญ้าเข้าไปนั่นน่ะหญ้าเหี่ยว
เดี๋ยวได้ออกมา
เก็บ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 เนี่ย
เก็บหญ้าเข้าไป เก็บหญ้าทิ่มเข้าไปมันบ่ส้ม
มันซน
มันบ่ส้มโอ้ย
เฮ้ย
ตาเขาเนาะ
เอาพวกเขาก็ใบได้เยอะบ่น้องเคสก็ใบบ่ได้
นี่เดี๋ยวต่างทาทำทา
ค่อย เคสเคสไว้ค่อยๆใบมันอ่ะมันบ่ส้นหรอก บรรยากาศยามเย็นนะครับเลี้ยงงัวตามวิถีชาวบ้านนี่แหละครับ
เอ้ย
<laughs>
บ่เลี้ยงจักอย่างพอเฒ่าเลี้ยงยังกล้าเว้า
เอา นี่แหละครับ
น้องโกก็ว่าว่ะ
เลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้งหมาครับเนี่ย หมาตัวนึงครับเนี่ย
เหรียญก็เป็นสีนั่น
ดีเลย
เหรียญสีเทา
สนใจงัวหรือสนใจหมาพันธุ์บางแก้วก็ติดต่อมาได้เลยครับหรือว่าจะไก่ส้นครับ
โอ้ยมันมาหันออกลูกอยู่
นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับ
เฮ้ยเขาเกิดแล้ว
ทุ่งนา ส้มเขาส้มเนี่ย ไก่ไม่ได้ไก่เก่งนะครับนี่รับประกันสายพันธุ์ ตีเก่งวะยัง
อีน้องโช
ฮะ
อีน้องโช
บ่แพ้กันเสมอ
อีน้องเค
บ่แพ้กันเสมอ
บ้านเขาเกิดทนงามได้ตอง
อีน้องโช อีน้องเค อีน้องแค่
เอ้านั่นน้ำมันไม่น้ำท่วมน้ำเขาจบ
ไอ้บอสนั่นตัวนั้นใกล้ละ
ตัวไหน
กับเพื่อนไอ้พ่อ
นั่นตัวขาวๆพี่เพี้ยวเคยซื้อให้ละพี่เพี้ยวซื้อให้ละยี่เห็นบอกออย
กับเพื่อนไอ้พ่อเป็นแบบเพื่อนบ่
นี่นะครับอ๋อเมืองทงเมืองทาครับผม
ป้าต้นเขาโคตรใหญ่แล้ว
เขาพายด้วยครับเนี่ย
ได้นิ้วนึงหรอมั้ง
ใกล้หน่อยนะ
โอ้ยหาหมดได้กับ
ไก่ชนครับ เบิ่งครับมีร้อยงามครับไก่ดีครับ
มดหยาวมากไปเห็นจะเกินเลยนั่นพี่เทพต้นหยามันขึ้นได้จังไหน
ตีกันจนป่วยครับไก่ก็เลย
นั่นต้นหยาไม่เกิดเลย
พันไก่ บรรยากาศบ้านทุ่ง ทางนี้เป็นเขานะครับ ทางนี้ปลูกหญ้าไว้ให้ควายครับผม เอาไว้ให้งัว ปึ้งปึ้ง เคล็ดหญ้ามีสายพันธุ์อย่างแน่นี่เคล็ด
ฮะ
หญ้ามีสายพันธุ์อย่างเนี้ย
แจ็คไม่ได้เป็นคนปลูก
ไม่ได้ปลูกปลูกเป็นวะ
ปลูกว่าเป็น
กินเป็นวะ
กินว่าเป็นไม่ได้เป็นครัว
กินก็ไม่เป็น
ไปขึ้นไป
เป็นยังเป็นคนขี้ดื้อ
วันนี้หนูจะไปไหน
ตอนนี้เราจะไปไหน
วันนี้หนูจะไปหากระต่ายไปป้อนอาหารด้วย
ไม่ได้ไปแล้วจะไปซื้อของกิน
ก็ได้ไปอยู่ดีเพราะว่าใกล้ๆเองบ้านพี่มอส
ใกล้ๆเองบ่ปะ
บ้านพี่มอส
ผู้ใดบอกว่ามันมีปล่อยอันเลี้ยงอาหารกระต่าย
แม่ครูบอกอันมันอยู่ทางจะเขาโค้งซอยเขาซอยเฮียนไอ้มอสจริงไหมมันมีพี่เพียวบ่เคยไปบ่
แพะบ่แม่นตี
ชีวิตบ้าน
กระต่าย
เขาเลี้ยงแพะ
ๆอีสานบ้านเฮาครับผม
กะแม่ครูเปิดให้มังในโทรศัพท์มันเป็นกระต่าย
บอก
แมน
คิดว่ามันเขาเลี้ยงแพะกัน
เขามันเกิด ห่างจากไหน
นี่ตรงนั้นจะงามที่
แพะกับสีขาวกระต่ายกับสีขาวมันจะต้องเป็นสีขาวนะพี่เพียวกระต่ายน้องตัวน้อยแค่นี้
สามโม ไก่เก่ง
วันนี้เขาบ่ต้องเข้าบ้านง่ายนะแต่ลัดไปด้วยไปโดนโด
ไผจะเฝ้างัวเฝ้าควายให้ล่ะครับ
หมา
ดึงดึงบรรยากาศดีนะครับ
เขาก็เอาหมามาปล่อยไว้หมาเขามันโหด
ทำกลางทุ่งนา ปลูกต้นกวากต้นกล้วย
โอ้ยบ่ทายคนยางน้ำหลังเลย
กับยางน้ำหนาตัวจะได้ไทยเอ้ย
อยากเอา
กับบ่เว้าเว้ย
อยากเอากล้องเหรอ
มีกล้องมีกล้วยยังภาสายพันธุ์ยังกับบ่เว้าเฮ้
เปิดสายพันธุ์จาง
ครับ อันนี้ก็มีเผาถ่านนะครับเนี่ย
สายพันธุ์อีซี
แต่เผาว่าได้ครับช่วงนี้ฝนตก
เปิดสายพันธุ์ไก่เปิดสายพันธุ์งัวเปิดสายพันธุ์หมาก็มี แล้วก็กล้วยสายพันธุ์ก็ได้
สลัดน้ำโชค
ว้าว
เฮ้ย อย่างเดียว อุ้ยเบิ้ง เบิ้งดูลูก พ่อ
ใหญ่งามครับ
นี่อันนี้มันกันมันหนามันไงแล้วนี่ทูดังมาหลายคนมันโทนเนี่ย ดังมันแบบมันดังบาดอ่ะ
อย่าดิ่งอีหล่ะ
มันแม่นมันอันไงแล้วบ่นี่มันอันน้อยเนาะ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเฮีย
นี่มันดังมันบาด
กินเก่งครับป้าจนท้องไข่อ่องลอง
กินมีแต่คำใหญ่บ่มาถ่ายวิดีโอตอนมันกินที่แรก
<laughs> ป้าดมัน
ถ้าโดดกินมาหรอก
มาถ่ายอีสลัดกำลังกินอยู่นี่
ครับแต่ละตัวกินเก่งครับ
เป๊ะ
อย่าไปเตะมันแม่ล่ะ โอ้ย
ยังไปเตะมัน
กินเก่งครับผม
กินข้าวยังไง
เลี้ยงหลานเลี้ยงหยังหลานเลี้ยงหยังไว้มาไปให้เข้าเจ้าเบิ่งหน่อยแม่นี่
มาเมืองนี้
เบิ่งหยัง
ให้ท่านผู้ชมมาเมืองนี้
เพื่อนแล้วท่านผู้ชมเบิ่งนี่อันนี้น้องเป๊ะ ลาเลี้ยงหยังเนาะ เลี้ยงน้อยๆเลี้ยงหยังเนาะนี่เนาะ
เพื่อเปิดมาเตา
ปิ๊กปลิกโอ้ยเห็นแต่ดัก
ยิบเอา ยิบเอาเตาเลยบ่
กี่ตัวระวังมันกัดมือเด้อ
ตัวเดียว
นี่
โอ้ยมีเต่าหัวมีเลขบ่น่ะมึงดู เมื่อนั้นแพ้เห็นมาแพ้เห็นเลขยังกว่า02หรือ01ก็
มีเหล็กบอ
เลขออกแล้วนะครับ เต่าน้อย
นี่
เอ้าเว้ยไม่มาตดแตกบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้ากันฮะ
สวัสดีจ้า ให้ผู้ทายไปขี่ก่อน
อ่า
ไอ้มอเตาเตาไงายทวงไปเอามันขึ้นละ
อืมเต่า